หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำอินโทรเพลงผู้ชนะนะครับ แล้วก็ จังหวะตีคอร์ดด้วยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อินโทรนะครับ เราจะเล่นอยู่อันดับแรกนะครับ สาย2นะครับ ช่องที่8นะครับให้นับมา 5 6 7 8 นะ ผมอาจจะตั้งสายกีตาร์แล้วก็ หย่อนลดลงมาครึ่งเสียงนะครับ นะ แต่ถ้ากีตาร์เพื่อนๆนะครับ ตรงกับ คีย์ไหนก็ อาจจะตรงกับคีย์ ลองหาเสียงดูนะครับ หาให้มันตรงกับเสียง เดียวกันนะครับ นะ เป็นว่า เริ่มจากสาย2นะครับ ช่องที่8นะ จึง เขย่าสายหน่อยจึง แล้วก็ลงมาสาย1ช่อง7แล้วก็ สาย แล้วก็ช่อง8นะ แล้วก็ขึ้นมาสาย2ช่องที่6นะช้าๆนะครับ เห็นไหมแล้วก็ เราอยู่ช่องที่6ตรงนั้นเราก็ขยับมาช่อง5แล้วก็ขึ้นมา สาย3แล้วก็ลงมาสาย2ช่อง6แล้วก็สไลด์เห็นไหม แล้วก็ต่อไป นะ สาย1ช่อง8นะครับ แล้วก็ นิ้วนางช่อง10แล้วก็สาย2สไลด์เห็นไหม สไลด์จากช่อง8มาช่อง10แล้วก็มาเล่นคอร์ดเลย แล้วก็มาเล่นตีคอร์ด เริ่มเล่นรวมกันนะครับ หากชีวิตคือการดิ้นรน คอร์ดนะครับ จะเป็นคอร์ด C นะครับ ขึ้นเลย คอร์ด C เนาะ หวังว่าจะพอได้นะครับ มือใหม่ หากชีวิตคือการดิ้นรน ก็คือเล่น หากชีวิตคือการดิ้นรน เหมือนกับมีอุดสายนะครับ ดีขึ้น หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคน คอร์ด E minor คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นคอร์ด F ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น อันนี้คอร์ด G นะครับ ปกติมันจะกำแบบนี้ G แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดนะครับทุกคน ที่นั่น หากชีวิตคือการต่อสู้ จงเรียนรู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น มันจะเหมือนกันนะครับ วนอยู่สี่คอร์ดนี้ หากชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น นะ ลืมเพลงละ ลืมเนื้อเพลง หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ จงเรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เดินทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนสร้างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ฉันคือหนึ่งคนนี่ก็จะเป็นคอร์ด A minor ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฟันฝ่า คอร์ด D minor ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดี อันนี้คอร์ด G นะครับ พลังศรัทธาคือสิ่งดี คอร์ด C ไม่ C เปลี่ยนมา C พลังศรัทธาคือสิ่งดี ใน มาเท่ากันเหมือนกันทุกที่ตรงที่ว่าไล่มาเท่ากันคอร์ด E minor นะ ไล่มาเท่ากัน แล้วก็จังหวะยกเนี่ย ก็จะเป็น A minor ไล่มาเท่ากันไล่มาเท่ากันไล่มาเท่ากันเหมือนกันทุกที่ D minor ทุกที่ เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ F เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล และไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว ถ้าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คุณแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ ช่วงนี้จะเป็น ช่วงโซโล่กลางนะครับช่วงโซโล่กลางก็ ง่ายๆเลยครับ คล้ายๆกับ intro นะครับ สาย2นะครับช่อง8แล้วก็ลงมาสาย1แล้วก็สไลด์มาช่อง10อันนี้ช่อง10 13นิ้วก้อย เห็นไหมไล่ลงไป นิ้วนาง12 13 12นะ อันนี้ทาบสาย1กับสาย2ครับ บีบพร้อมกันเลย ช่อง8หากปัญหาเข้ามาถาโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดให้สบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ จงเรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน สร้างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฝันฝ่าพลังศรัทธา คือสิ่งพลังศรัทธา คือสิ่งดี ได้มาเท่ากันเหมือนกันทุกที เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แวไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่วเท่านั้นผู้ชนะ แล้วก็ อันนี้โซโล่จะเป็นโซโล่ คล้ายๆแบบโซโล่แบบตอนจบมาแหละเนาะรอบสุดท้ายนะครับ จะค่อนข้างจะยาวหน่อย ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฟันฝ่าแล้วก็ต่อไปประมาณนี้นะครับ โซโล่นะครับ สไลด์จากช่อง7สไลด์มาช่อง8นะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนนะครับคลิปยาวยาวเกิน